พอดีเหยื่อจะหมดแล้วนะครับ ก็เลยถ่ายสักช็อตหนึ่งก่อนกลับบ้านแล้วกัน นะตกปลากดนะครับ ยามค่ำคืนคนเดียวครับลุยเดี่ยวครับวันนี้ กับเหยื่อปลา เน่า <laughs> ปลาปั่นทั้งตัวนะครับปั่นทั้งตัวแล้วก็ใส่สำลีใส่นุ่นมากันเองนะครับผม หย่อนลงไปก่อนก็หัวใจสำคัญในการตกปลากดไม่มีอะไรเลยครับ คือต้องใช้โครงไก่แล้วก็เลือดนะครับในการอ่อยนะครับ แล้วก็จะทำการโยนอ่อยลงไป ให้ตื้นๆนะครับ อ่อยตื้นๆพอนะครับ โอเคแล้วเราก็ต้องปิดไฟ ต้องปิดไฟจริงๆนะ เพราะว่าส่องไฟแล้วปลาไม่เข้าจริงๆ แล้วเราก็จะต้องเคาะน้ำครับ เรื่องสำคัญเลยนะเคาะน้ำนี่ นี่ครับผมพอตีน้ำแล้วก็จะได้ปลาโอ้ยลืมเปิดไฟ เปิดตีน้ำแล้วก็จะได้ปลากดนะครับผม ได้ตัวเล็กมาโชว์ไม่เป็นไร ก็นี่ครับผลงานนะครับ คืนนี้นะครับลุยเดียวนะครับได้ตัว ไซส์โลกว่ามาตัวนึงนะนี่ ใหญ่ๆนะครับ ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ไซส์ข้อมือเนี้ยหลายตัวนะ ไซส์นี้หลายตัวนะครับ กระโดดออกไป2ตัว <laughs> ไอเรานึกว่ามันกระโดดไม่เป็นนะครับมันกระโดดออกไปครับนี่ครับเลยใส่ถุงมารอบหลังเลยใส่ถุงไว้นะครับ โอเคครับผมนี่ครับผลงานค่ำคืนนี้นะครับผม